สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกชบานะคะ มาแนะนำค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ค่ะจำนวน 4 เส้นค่ะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละ 28 เซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้ง2ด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้ หลังจากนั้นเรียงทั้ง 4 เส้นให้เสมอกันค่ะ วัดลงไปที่ความยาวนะคะ 9 เซนติเมตรค่ะ พับลงไปค่ะ จับตรงรอยพับค่ะ เส้นที่ 1 เป็นฐาน ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ ต่อมาค่ะ 2 ค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบน เอามาคล้องเส้นที่ 1 ค่ะ ต่อมาค่ะ 3 ค่ะ เส้นที่ 3 จับตรงรอยพับนะคะ เอามาคล้องเส้นที่ 2 ลงไปค่ะ นี่ค่ะ ต่อมาค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ เส้นที่ 4 ค่ะ สอดมาจากทางซ้ายมือค่ะ สอดผ่านเส้นที่ 1 มา ดึงเส้นริบบิ้นนะคะ เส้นสุดท้ายให้กว้างๆ กางออกค่ะ รวบปลายหางของเส้นที่ 3 ใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทางขวามือนะคะ พับมาทางซ้าย ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้ค่ะ เส้นริบบิ้นที่ชี้ขึ้นด้านบน เราจะพับมาทางขวามือค่ะ หลังจากนั้นม้วนปลายริบบิ้นนะคะ ม้วนตรงกลาง เอาใหม่นะคะ พับมาทางขวามือ ม้วนตรงกลางเส้นริบบิ้นเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างดึงออกมาค่ะ ต่อมาเส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับเส้นริบบิ้นมาทางขวาค่ะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานนะคะตรงเส้นสีเหลืองค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะเส้นริบบิ้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบนนะคะ พับมาทางขวา ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานนะคะตรงเส้นสีขาวค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับเส้นริบบิ้นนะคะ มาทางขวามือค่ะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในค่ะสอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีเหลืองค่ะ ดึงออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อมาค่ะแม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้ค่ะ เส้นริบบิ้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบนค่ะ พับไปทางด้านหลังของเส้นนะคะปลายริบบิ้นเราจะชี้ออกมานะคะทางขวามือค่ะ หลังจากนั้น ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างนะคะค่อยๆดึงออกมาค่ะ ต่อมาค่ะเส้นที่2เส้นสีเหลืองค่ะจับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับเส้นริบบิ้นไปทางด้านหลังค่ะปลายริบบิ้นเราจะชี้ออกมาทางขวานะคะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานนะคะตรง กลีบดอกสีเหลืองค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกนี่ค่ะดึงออกมาค่ะ ต่อมาค่ะสีขาวค่ะจับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับเส้นริบบิ้นนะคะไปทางด้านหลังของเส้นค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางขวา ม้วนปลายเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ ดึงออกมาค่ะ ต่อมาค่ะเส้นนี้ค่ะพับเส้นริบบิ้นนะคะ ไปทางด้านหลังของเส้น ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะให้เราพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทางขวามือสอดมาทางซ้าย ริบบิ้นนะคะจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทาง ซ้ายสอดมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วให้เราตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องแม่เหมียวน้องป๋อด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ